หน้าเปียกหมดละ วันนี้เรามารีวิว Nivea Men Deep Rapid Acne Clear Scrub Mud Foam นะครับ ลดปัญหาสิวเกิดซ้ำ เสริมสามสมดุลผิวดีขึ้นใน เจ็ด วัน มีส่วนผสมของเกลือหิมาลายันด้วยนะ ผมก็ใช้มาสักระยะแล้วนะฮะ ทำให้รู้สึกหน้าเนียนดีขึ้น จริงๆ เนื้อครีมออกสีชมพู เข้มๆ ได้ความรู้สึกของเม็ดเกลือด้วยนะฮะ ผสมผสานอยู่ข้างใน กลิ่นหอมชื่นใจได้ความรู้สึกถึงความเย็น ผิวสัมผัสของเม็ดเกลือ สัมผัสลงผิวหน้า ผิวหน้าดีขึ้นจริงๆครับ ในความรู้สึกที่ผมใช้มาสัก สี่ห้า วันนี้ได้ ลองหามาใช้กันนะฮะ แล้วท่านจะรู้ความรู้สึกผิวกระจ่างใสเป็นเช่นไร